สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Maya Hunter นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเส้นทางของฮิโซกะ เก่งกาจคาดเดาไม่ได้สนุกสนานกับการฆ่านักมายากลสุดจิตฮิโซกะมอนโล ฮิโซกะนั้นเป็นหนึ่งตัวละครที่มีเสน่ห์แบบแปลกๆนะครับแต่ก็มีคนชอบเยอะแล้วนะในเรื่อง Hunter x Hunter เนี่ยเส้นทางของฮิโซกะนะครับก่อนที่จะกลายเป็นคนที่สังหารสมาชิกเงามายาไปถึงสองคนแบบง่ายดายนะ ฮิโซกะนั้นยังไม่มีประวัติเปิดเผยความเป็นมาอะไรเลยนะครับ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละคร ลึกลับอีกหนึ่งตัวละครใน Hunter x Hunter แล้วกันนะครับแต่ก็จะมีประวัติอีกจักรวาลหนึ่งอ่ะที่อาจารย์อิชิดะผู้เขียนโตเกียวกูนั้นได้ขอนะครับที่จะเขียนขึ้นมาเองโดยในเนื้อเรื่องนะครับย่อๆก็ประมาณนี้นะ ฮิโซกะนั้นถูกคณะละครสัตว์เก็บมาเลี้ยงนะครับหัวหน้าคณะละครสัตว์เนี่ยก็ได้สอนความสามารถต่างๆในการเล่นละครสัตว์นั่นแหละครับแถมยังมีการสอนเนนให้ด้วยจนสุดท้ายนะเจ้าของคณะที่สอนฮิโซกะมาเนี่ยมาเปิดเผยอีกทีว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องครับฮิโซกะก็เลยรับบทพระเอกในการกำจัดหัวหน้าคณะละครสัตว์ก็เรียกว่าเป็นไปตามบทพระเอกโชเนนแบบเป๊ะๆเลยอ่ะซึ่งเอาจริงๆแล้วนะสำหรับผมเนี่ยผมว่ามันยังไม่เข้าถึงความจิตของฮิโซกะสักเท่าไหร่อะครับผมว่าอดีตของฮิโซกะมันน่าจะต้องมืดมนมากกว่านี้แต่ก็เอาล่ะมันเป็นเรื่องที่ไม่สามารถนำมาอ้างอิงในเนื้อเรื่องหลักของ Hunter ได้นะครับเพราะมันไม่ได้มาจากอาจารย์ผู้เขียนอย่างอาจารย์โทงาชิที่เขียน Hunter x Hunter แล้วเนาะผมจึงเรียกมันว่าอีกจักรวาลหนึ่งหรือเป็นจักรวาลคู่ขนานไปเลยก็ได้นะอ่ะเรามาเข้าถึงเนื้อเรื่องหลักกันดีกว่านะครับฮิโซกะนั้นปรากฏตัวในภาคแรกภาคสอบ Hunter เนี่ย เป็นหนึ่งในผู้เข้าสอบ Hunter เลยก็ว่าได้ก็รอบเดียวกับที่กรไปสอบนั่นแหละครับ ช่วงสอบ Hunter รอบนี้นะฮิโซกะนั้นก็เรียกว่าเก่งเกินที่จะมาสอบไปแล้วอะ หรือจะบอกว่าฮิโซกะเนี่ยเป็นหนึ่งในสองผู้ใช้เนน ที่มาเข้าสอบครั้งนี้ครับอีกคนก็คืออิรุมิเนาะการมาสอบก็เหมือนแค่มาเอาใบอนุญาตฮันเตอร์อย่างเป็นทางการเท่านั้นเองอะครับแต่ด้านฝีไม้ลายมือเนี่ยฮิโซกะนั้นจัดอยู่ในระดับฮันเตอร์แนวหน้าสบายๆอยู่แล้วครับจะพูดให้ถูกเนี่ยถ้าเอากันจริงๆระดับฮิโซกะเนี่ยก็สามารถสังหารผู้คุมสอบได้เลยครับแต่มันทำอย่างนั้นไม่ได้นะเพราะมันผิดกฎครับถ้าทำก็จะสอบตกในทันทีมันมีการกล่าวถึงว่าฮิโซกะเนี่ยเคยมาสอบแล้วนะครับแต่ก็เผลอไปทำร้ายผู้คุมสอบนะจนต้องสอบตกไป และในการสอบรอบนี้นะครับผู้คุมสอบที่โดนฮิโซกะทำร้ายเนี่ยก็มีการกลับมาล้างแค้นด้วยนะครับและมันก็จะมีฉากที่มาเจอกับฮิโซกะตัวต่อตัวด้วยเนาะ ผู้คุมสอบคนนี้ก็ เรียกว่ากลับไปซุ่มฝึกวิชา เพลงดาบสีดาบไร้ที่สิ้นสุดอันน่าภาคภูมิใจครับ ฝึกมาแทบตายนะสุดท้ายฮิโซกะรับมือได้แบบง่ายดายเลยครับและแล้วตาหมอนี่ก็โดนฮิโซกะสังหารไปในที่สุดนั่นแหละครับ การสอบรอบนี้มันก็เลยเป็นอะไรที่ชิวๆขนมขนมอ่ะสำหรับฮิโซกะเลยครับฮิโซกะก็สอบผ่านตามคาดนั่นแหละเนาะ ในการสอบก็มีการถูกใจผู้เข้าสอบคนอื่นๆบ้างครับอย่างเช่นกร ฮิโซกะเนี่ยมองเห็นพรสวรรค์ของกรเนาะแล้วก็เรียกว่ารอคอยในอนาคตนะน่าจะเก่งพอที่จะสู้กับเขาได้อารมณ์มันเหมือนการเลี้ยงต้อยกรนะครับเอาไว้มาฆ่าเขาในอนาคตหรือเปล่าเอออันนี้ก็น่าดูชมเหมือนกันนะไอ้ความชอบแบบเนี้ยมันเป็นนิสัยของฮิโซกะครับจนมีหลายคนนั้นคาดเดาไปถึงรสนิยมส่วนตัวของฮิโซกะว่าเป็นเพศที่สามหรือเปล่าเป็นนู่นนี่นั่นหรือเปล่าเพราะมันจะมีบางฉากที่ฮิโซกะเนี่ยมักจะมีอารมณ์กับตอนที่กรนั้นโชว์ฝีมืออะไรพวกนี้ครับหรือจะฟินมากๆเลย ไม่ได้เจอคนเก่งๆ แล้วก็มีบางฉากที่แอบมองก้นกรกับขี้รัวด้วยเนาะ เอาจริงๆความชอบของฮิโซกะที่เราเห็นเห็นมาเนี่ยมาเป็นความตื่นตัวหรือมีความรู้สึกบางอย่างเนี่ยกับคนที่เก่งๆหรือคนที่มีแนวโน้มว่าจะเก่งอ่ะโดยไม่ได้แยกเพศนะครับว่าเป็นชายหรือหญิงฮิโซกะนั้นก็ยังมีของเล่นหรือว่าคนที่เขาหมายตาเอาไว้อีกมากมายนะครับมันไม่ได้มีแค่กรนะต่อมานะครับก็มีการเปิดเผยมาว่าฮิโซกะนั้นเป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มโจรที่เรียกว่าโหดที่สุดอย่างเงามายาที่แค่ได้ยินชื่อนี่ก็ฉี่แตกแล้วครับ <laughs> อะไรมันจะโหดขนาดนั้นอันนี้ผมเติมเองนะแต่เดี๋ยวก่อนครับฮิโซกะนั้นมีเหตุผลบางอย่างที่เข้ามาเป็นเงามายานะก็คืออยากจะสู้กับบอสหรือว่าคุโรโร่แค่นั้นเองครับแค่นี้จริงๆนะทุ่มทุนขนาดที่ว่าสังหารสมาชิกหมายเลขสี่คนเดิมมาแล้วก็เข้ามาเป็นสมาชิกเงามายาหลังจากนั้นก็แฝงตัวอดทนรอเรื่อยมานะครับที่จะได้อยู่สองต่อสองกับคุโรโร่เพื่อที่จะได้สารภาพรักเอ้ยไม่ใช่เพื่อที่จะได้ต่อสู้ครับแต่ก็เป็นเรื่องยากนะครับเพราะว่าคุโรโร่เนี่ยจะมีสมาชิกอยู่ข้างกายตลอดเวลานะครับต่ำๆก็สองคนนะและหลังจากจบงานเนี่ยคุโรโร่ก็จะหายตัวเข้ากีบเมฆไปเลยเป็นบุคคลที่หาตัวจับยากอีกหนึ่งคนนั่นแหละครับ ฮิโซกะก็เลยไม่มีโอกาสสักทีจนมาถึงภาคเงามายาครับฮิโซกะดันได้มีโอกาสอยู่กับคุโรโร่แบบสองต่อสองแต่ในตอนนี้คุโรโร่นั้นไฉนเลยใช้เนนไม่ได้ครับเพราะว่าโดนความสามารถของคุโรปิก้าผนึกเนนเอาไว้ฮิโซกะที่กำลังน้ำเดินอยู่เลยเนี่ยก็เลยฝันสลายไปเลยนะครับอารมณ์เหมือนคนอกหักเลยครับหลังจากนั้นฮิโซกะก็ออกจากกลุ่มเงามายาแบบไม่มีเยื่อใยเลยนะแต่ในใจก็ยังอยากจะสู้กับคุโรโร่อยู่ดีครับ ต่อมาคุโรโร่ก็มีข้อเสนอให้กับฮิโซกะได้ช่วยเหลือเนาะเพราะว่าคุโรโร่นั้นไม่สามารถติดต่อกับสมาชิกในแก๊งได้ครับและก็ต้องล่อนเล่เดินทางเพียงตัวคนเดียวข้อเสนอก็คือให้ฮิโซกะช่วยหาผู้ขจัดเนนให้หน่อยถ้าคุโรโร่สามารถขจัดเนนของคุโรปิก้าได้เนี่ยก็จะกลับมาใช้เนนได้ครับและเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเนี่ยคุโรโร่ก็จะสู้กับฮิโซกะนั่นเองแน่นอนว่าฮิโซกะร่วมมือด้วยนะจนสามารถตามหาผู้ขจัดเนนมาให้คุโรโร่ได้ในที่สุดแต่คุโรโร่ก็ยังบ่ายเบี่ยงถ่วงเวลานะครับไม่ยอมสู้กับฮิโซกะสักทีนั่นเพราะว่าคุโรโร่กำลังวางแผนอยู่ครับคุโรโร่เนี่ยรู้ฝีมือของฮิโซกะดีนะการที่จะสู้ด้วยตรงๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งอ่ะที่น่าจะรับมือยากพอดูครับฮิโซกะมันก็ไม่ได้กระจอกอะครับเมื่อแผนการสมบูรณ์แบบแล้วเนี่ยคุโรโร่ก็เลยจัด death match เพื่อสู้กับฮิโซกะนะครับแบบว่ายิ่งใหญ่อลังการไปเลยอ่ะ death match ก็คือจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตายนะครับศึกนี้สู้กันแบบเอาเป็นเอาตายเลยในการต่อสู้คุโรโร่ทำตามแผนได้ดีมากๆเลยครับคุโรโร่เนี่ยใช้หลากหลายความสามารถนะเพื่อสู้กับฮิโซกะเพียงตัวคนเดียวนั่นเท่ากับเป็นการยืนยันว่าฮิโซกะนั้นไม่ธรรมดานะครับคุโรโร่ไม่เสี่ยงที่จะลงไปสู้เองตัวต่อตัวตรงๆกับฮิโซกะหรอกครับมันน่าจะเปลืองแรงแล้วก็อาจจะยืดเยื้อคุโรโร่เลยสร้างตุ๊กตาระเบิดจำนวนมากนะครับไปสู้กับฮิโซกะแทนตุ๊กตาระเบิดเหล่านี้ก็อารมณ์เหมือนซอมบี้ที่ติดระเบิดอะตุ๊กตาระเบิดจำนวนมากพวกนี้เข้าพัวพันกดดันฮิโซกะจนฮิโซกะแทบจะไม่เป็นอันทำอะไรเลยเนาะส่วนตัวคุโรโร่เองนั้นก็ซ่อนตัวอยู่ในกลุ่มคนดูครับและโผล่มาโจมตีเมื่อมีโอกาสมันเป็นการต่อสู้แบบ hit and run ป่ะโผล่มาเตะทีนึงแล้วก็หนีไปหลบพอคู่ต่อสู้เผลอก็โผล่มาเขกกะโหลกแล้วก็หนีไปอีกอะไรทำนองนี้ครับ ถ้าผมเป็นฮิโซกะผมก็คงจะหงุดหงิดนะครับเฮ้ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนี่หว่า จนในที่สุดผลแพ้ชนะก็มาถึงนะครับฮิโซกะพลาดท่าเนี่ยโดนตุ๊กตาระเบิดลุมระเบิดจนตัวเองนั้นตายไปในที่สุดเลยนะครับแต่ด้วยบทบาทฮิโซกะเนี่ยที่เรียกว่าเทียบเคียงตัวหลักของเรื่องได้เลยอ่ะหรือจะเป็นลูกรักนักเขียนก็ได้นะ ฮิโซกะนั้นก็ฟื้นขึ้นมาจากความตายครับแถมอัปเกรดพลังเนนขึ้นมาอีกต่อมานะครับฮิโซกะก็ได้สังหารสมาชิกเงามายาไปถึงสองคนนะคนที่มารับกรรมในครั้งนี้ก็เป็นชาแนกกับกอนโทปี้ครับที่คุโรโร่เนี่ยส่งมาตรวจสอบสภาพศพของฮิโซกะหรือจะเรียกว่ายืนยันการตายนั่นแหละครับ อีกหนึ่งคนก็คือมาจิที่ฮิโซกะนั้นปล่อยไปนะเพื่อที่จะไปแจ้งข่าวการเสียชีวิตของสองสมาชิกที่น่าสงสารนี้ครับชาแนกกับกอนโทปี้เนี่ยให้คุโรโร่ยืมความสามารถเนนไปสู้กับฮิโซกะครับตนเองนั้นก็เรียกว่าน่าจะใช้เนนไม่ได้แล้วเนาะฮิโซกะจึงสามารถสังหารสองคนนี้ไปแบบว่าง่ายดายเลยครับนับเป็นการสูญเสียสมาชิกสองคนได้แบบว่าพร้อมๆกันนะระดับเงามายาเนี่ยการเสียสมาชิกไปแต่ละคนเนี่ยก็ไม่ง่ายนะเพราะสมาชิกแต่ละคนนั้นเรียกว่าเป็นยอดฝีมือทั้งนั้นเลยครับแต่ในครั้งนี้สูญเสียไปถึงสองคนในเวลาเดียวกันเลยแต่มันก็มีมาให้เห็นมาแล้วนะในภาคเงามายาที่ผ่านมาครับ ที่เงามายาเนี่ยเสียสมาชิกไปถึงสามคนเช่นกัน อย่างเช่นอุโบกินกับปาคุโนด้าครับและยังเสียฮิโซกะที่ถอนตัวไปอีก ก็นับเป็นการสูญเสียอันใหญ่หลวงของกลุ่มโจรอันดับหนึ่งอย่างเงามายานั่นแหละครับหลังจากฮิโซกะสังหารชาแนกกับกอนโทปี้เนี่ยก็มีการประกาศกร้าวเลยนะว่าจะล่าแมงมุมเนี่ยเด็ดขาที่มีทั้งหมดทั้งหมดนี้ก็อาจจะเพื่อสร้างความแค้นให้กับคุโรโร่นะหรือเพื่อบีบบังคับให้คุโรโร่ต้องมาสู้กับฮิโซกะอีกรอบครับเพื่อเป็นนัดล้างตาอะไรก็ว่าไปอ่ะโดยในครั้งนี้คุโรโร่อาจจะไม่มีเวลาได้เตรียมการแบบที่ผ่านมาแล้วก็ได้แน่นอนว่าถ้าคุโรโร่เนี่ยไม่ได้มีการวางแผนมาก่อนเนี่ยและต้องสู้กับฮิโซกะตัวต่อตัวผลแพ้ชนะก็มิอาจคาดเดาได้เช่นกันเออเนื้อเรื่องก็ผ่านมาจนถึงภาควานดำครับที่เหล่าตัวหลักตัวเอกที่ยังมีบทบาทอยู่ทั้งหมดเนี่ยจำใจต้องขึ้นเรือวานดำเพื่อเดินทางไปทวีปมืดนะใครตกเรือไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยเรียกว่าถูกตัดบทออกไปแน่นอนเออ เงามายาเนี่ยทั้งกลุ่มครับได้ขึ้นเรือวานดำมาพร้อมกับความแค้น แล้วก็ค้นหาตัวฮิโซกะบนเรือแบบว่าเอาเป็นเอาตายเลยครับเงามายาได้สมาชิกใหม่อย่างอิรุมิ อดีตสหายของฮิโซกะ การมาของอิรุมิเนี่ยก็เพิ่มความมันในการตามล่าฮิโซกะได้เป็นอย่างดีครับ อิรุมิบอกกับพวกเงามายาว่าฮิโซกะเนี่ยจ้างเขาเนี่ยให้มาเข้าเงามายาเพื่อตามล่าฮิโซกะนั่นเอง อารมณ์เหมือนฮิโซกะเนี่ยจ้างสุดยอดนักฆ่าเนี่ยให้มาฆ่าตัวเองนั่นแหละครับผมก็ไม่รู้ว่าฮิโซกะมันคิดอะไรอยู่นะฮิโซกะอาจจะมองว่าเงามายาพวกนี้ไม่คณามือเขาก็ได้นะก็เลยจ้างอิรุมิให้มาช่วยเหลือในการตามล่าตัวเขาเองนั่นแหละครับหรือไม่อิรุมิก็อาจจะเป็น spy ให้กับฮิโซกะอันนี้ก็สุดที่จะคาดเดาต้องรอดูแล้วกันไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมฮิโซกะมันทำแบบนี้เพราะฮิโซกะมันเป็นคนที่คาดเดาอะไรไม่ค่อยได้อยู่แล้วครับ และก็ชอบที่จะถูกตามล่าชอบให้คนเกลียดและก็ชอบฆ่าคนนั่นแหละครับมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ฮิโซกะเนี่ยอยากจะฆ่าคิรัวเพื่อให้อิรุมิเกลียดหรืออยากจะฆ่าอารุกะเพื่อให้คิรัวเกลียดตัวเองเรื่องพวกนี้จะทำให้ฮิโซกะนั้นฟินมากเลยจนสุดท้ายนะครับบนเรือวานดำเนี่ยฮิโซกะก็ปรากฏตัวขึ้นมานะครับ แถมยังเคลื่อนไหวด้วยตัวคนเดียวมาแบบชิวๆเปลี่ยนลุคไปด้วยเนาะล่าสุดเนี่ยพวกมาเฟียเนี่ยที่รู้กิตติศักดิ์ของพวกเงามายาแล้วก็ฮิโซกะดี บางคนเป็นแฟนคลับด้วยนะก็มีการค้นหาแล้วก็เจอกับฮิโซกะครับ มาเฟียกับฮิโซกะก็มีการทำข้อตกลงร่วมกันด้วยเนาะ ถึงแม้ว่าในตอนนี้เงามายาจะยังหาตัวฮิโซกะไม่เจอนะครับแต่เราก็พอจะรู้แล้วว่าทั้งสองกลุ่มเนี่ยอยู่บนเรือวานดำแล้วล่ะมันหนีไปไหนไม่ได้หรอกครับมันรอเวลาที่จะเจอกันแค่นั้นเองอะ หลังจากนั้นก็จะมีการฆ่ากันให้ตายไปข้างหนึ่งซึ่งเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องรอติดตามต่อไปเนาะตามความคิดเห็นของผมนะครับผมคิดว่าสมาชิกเงามายาในภาคนี้อาจจะต้องมีการสูญหลายๆสมาชิกเลยทีเดียวเพราะว่าถ้าเนื้อเรื่องอยู่ๆเงามายาสามารถจัดการกับฮิโซกะโดยที่ไม่ต้องสูญเสียอะไรเลยเนี่ยมันดูจะไม่สนุกอะครับเงามายาที่ได้สมาชิกใหม่อย่างอิลูมี่เข้ามาเนี่ยแต่กลับต้องสูญเสียสมาชิกเก่าๆบางคนไปเนี่ยมันน่าจะดูสมเหตุสมผลมากกว่าแต่การต่อสู้ในครั้งนี้จะออกมาเป็นรูปแบบใดเนี่ยก็สุดแท้จะคาดเดาได้เลยนะผมคิดว่าฮิโซกะอาจจะต้องใช้วิธีการลอบสังหารสมาชิกเงามายานะครับ จะไปสู้ตรงๆกับคนทั้งกลุ่มเนี่ยมันก็เกินตัวไปหน่อยจริงไหมด้วยความสามารถของฮิโซกะเนี่ยผมว่าสามารถลอบสังหารสมาชิกเงามายาที่ไม่ทันระวังตัวได้เหมือนกันนะเอาละครับไม่ว่าจะเป็นอะไรยังไงเนี่ยก็รอติดตามกันต่อไปแล้วกันสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบ Hunter x Hunter นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ Maya Hunter ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนที่ยังคงสนับสนุนให้ผมทำคลิป Hunter ต่อไปสำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ